ไพรพิฆาต ตอน ราชินีขาวแห่งโอริโนโก ตอนที่2จากชุดนวนิยายเรื่องป่าและการผจญภัย โดยนักเขียนผู้ได้รับการยกย่องว่าเป็นบิดาแห่งนิยายวิทยาศาสตร์ไทย จันตรีสิริบุญรอด หลายศตวรรษมาแล้ว ดินแดนแถบนี้ มีอินเดียนอาศัยอยู่หลายเผ่า และเผ่าหนึ่งคือเผ่าทุคาโน เป็นเผ่าที่มีอำนาจมาก อินเดียนเผ่าเนี้ย มีราชินีเป็นคนผิวขาวปกครองอยู่ และเป็นที่เคารพนับถือของพวกทุคาโน เดี๋ยวก่อนครับ พวกเหล่านี้ได้ราชินีของเขามาอย่างไร พวกนี้ไม่ขาวไม่ใช่หรือ ถูกแล้วซินยอ และก็ไม่มีใครทราบ ว่าสตรีผิวขาวนั้นมาจากไหน เท่าที่ข้าพเจ้าคาดคงจะเป็นพวกสเปน ที่เหลือแต่ในสมัยโคลัมบัส หรือหลังจากนั้นก็ได้ เขาหยุดกล่าวเล็กน้อยแล้วก็กล่าวต่อไป จากนั้นเองอินเดียนเผ่านี้แสวงหาสตรีผิวขาวมาเป็นราชินีตลอดเวลา เมื่อราชินีองค์เก่าตายไป พวกนี้เคยรุ่งเรืองมาแต่อดีต รูปทองคำเนี่ย ข้าพเจ้าเชื่อว่าต้องเป็นราชินีองค์ใดองค์หนึ่งของพวกเขาก็ได้ และเราได้มาโดยบังเอิญ ที่สุดคือเมื่อข้าพเจ้าไปพบเหมืองทองแดง จากนั้นก็พยายามสืบสาวราวเรื่องโดยตนเอง จนกระทั่งได้ประวัติมาอย่างคร่าวๆว่าอินเดียนพวกนี้ มีราชินีผิวขาวตลอดมา และเมื่อก่อนหน้าที่บุตรสาวผมหายไปนั้น ได้ข่าวจากอินเดียนเผ่าอื่นๆว่าราชินีผิวขาวของชนเผ่าเนี้ยได้ตายลงอย่างกระทันหัน การหายไปของบุตรสาวท่านนอกจากเหตุการณ์อื่นแล้วอะ มีอะไรที่จะคล้องจองกันบ้างหรือครับซินยอ ไม่มีเลย ไม่มีเลย อ๋อแต่ซินยอหมายถึงอะไรอีกหรือเปล่า อะไรอย่างอื่นนั่นน่ะ ผมหมายความว่าจะมีคนร้ายลักออกไปเรียกค่าไถ่หรือเปล่า ข้าพเจ้ากล่าวไม่ทันเสร็จเขาก็กล่าวสวนขึ้นว่า ผมยินดียกเหมืองให้ทั้งเหมืองทีเดียว ถ้ามีคนร้ายเสนอมาเพื่อแลกกับลูกสาวผม แต่วันนี้เกือบปีแล้ว ไม่เคยได้รับเรื่องราวอะไรเลย และจะเป็นไปได้ไหมที่เราจะรับอันตรายอย่างอื่นน่ะ ไม่มีอีก ยิ่งกว่านั้น ยังมีอินเดียนบางพวกได้พบเห็น ว่าลูกสาวผมได้ไปกับพวกอินเดียนเผ่านั้น ซินยอไม่ได้ตามเลยในระยะนั้นน่ะ ชาวอินเดียนจำนวนสิบสิบคน ที่เป็นคนงานผมจำนวน100ก็ได้ติดตามกันไปจนทั่วแทบจะพลิกป่า แต่ว่าตลอดเวลา6 เดือน เราไม่ได้วี่แววเลย มันอาจจะพาข้ามประเทศไปสู่บราซิลหรือโคลัมเบียก็ได้ ซินยอคิดถึงเรื่องนี้บ้างหรือเปล่า เขานิ่งอึ้งอยู่ครู่ใหญ่ นี่เป็นครั้งแรกที่มีผู้มาเตือนผมซินยอ ขอโทษนะ ผมลืมนึกถึงข้อนี้ไปถนัดใจ เท่าที่ผมได้ศึกษาเรื่องราวของอินเดียนเผ่านี้ดู ทราบว่าพวกมันน่ะเป็นเผ่าที่ชอบรุกรานเผ่าอื่นชอบเร่ร่อน จริง จริงของซินยอ ซินยอต้องลำบากไม่น้อยในการติดตามครั้งเนี้ย ครับ มันอาจเป็นงานหนักไม่น้อย มันมีความล้มเหลวมากกว่าสำเร็จหลายสิบเปอร์เซ็นต์ทีเดียว แต่ท่านจะบอกดินแดนที่ท่านได้ไปสำรวจมาแล้ว ได้ไหมครับ ว่าที่ใดบ้าง และที่นั้นๆมีอะไร อ๋อได้สิซินยอ เราได้เริ่มเดินทางกัน และพวกที่ไปด้วยกันก็มี5 คน คือเรา2 คน เปโตรคนนำทาง โบโกตาพราน ลาวิโตรอามาเตรพรานชาวสเปนครึ่งพื้นเมือง เราเดินทางออกจากคาราคัส ขับรถไปตามเส้นทางหลวง ซึ่งผ่านป่าและเขาเกือบตลอดเวลา หลังออกจากคาราคัสแล้ว กินเวลาถึง2 วันมายังคลูดัตโบริวา เมืองนี้ตั้งอยู่บนฝั่งโอริโนโก มีเรือกลไฟใช้จากท้ายขึ้นไปยังเมืองซานเฟอร์นันโด แต่เราจะไปลงยังปากทางเข้าของแม่น้ำสายสาขาของโอริโนโก ชื่อคูอูรา จากนั้นก็จะล่องตามลำน้ำขึ้นไปจนสุดต้นน้ำ แล้วก็จะออกเดินตามทางบกต่อไป เมื่อเราทั้งห้าได้มาถึงคูดัต เราก็ตรงไปยังท่าเรือซึ่งได้เวลาออกพอดี เรารีบขึ้นไปตีตั๋วชั้นหนึ่ง แล้วถูกนำไปยังดาดฟ้าชั้นบนซึ่งกว้างขวางพอใช้ แต่ว่าก็สกปรกพอดู เรือนั้นเป็นเรือแบบโบราณมีจักรซึ่งทำเป็นซี่ๆคล้ายรหัสอยู่ท้ายเรือใหญ่พอประมาณ ผู้โดยสารชั้นหนึ่งนอกจากเราแล้วก็ยังมีชาวยุโรปอีก 3-4 คน ซึ่งจะเดินทางไปที่เมืองซานเฟอร์นันโด เราเดินทางกันมาโดยความลำบากเป็นเวลาถึง3 วันเต็ม และในวันที่4นั่นเอง หลังจากเดินมาได้ 3-4 ชั่วโมง เราก็ได้มาถึงทางแยกของทางน้ำนั้นอีก2 สาย และตอนกลางระหว่างสายน้ำมาบรรจบกันนั่นเอง เราก็ได้แลเห็นดินแดนที่เหมือนกับนิคมซึ่งไม่มีอะไรมากนัก นอกจากบริเวณที่โล่งเตียน มีกระท่อมหลังคามุงด้วยใบปาล์ม เป็นกระท่อมสร้างด้วยดินประมาณ20 หลัง แต่มีหลังหนึ่งใหญ่กว่าหลังอื่นๆบริเวณแม่น้ำตอนนั้นใสสะอาดสงบนิ่ง ต้นไม้ก็สูงกว่าที่อื่นๆ เขียวชอุ่มกว่าที่อื่นๆนับเป็นแหล่งที่สวยงามยิ่งแห่งหนึ่งเท่าที่เราพบมา พวกเรามองหน้ากันอย่างสงสัย เปโตรจึงได้กล่าวขึ้น นั่นคงเป็นแหล่งหน้าด่านของทุคาโนอินเดียน เพราะเท่าที่ผมได้เคยทราบมา พวกเผ่าเนี้ยมาอยู่ตอนทางแยกของสายน้ำ แต่ขณะนี้เข้าใจว่ามันอพยพไปหมดแล้วล่ะ มันอาจจะมีคนเฝ้าอยู่บ้างก็อาจจะเป็นได้นะ พรานโบโกต้าออกความเห็น นั่นสิมันอาจจะไม่อพยพกันไปหมด เพราะกระท่อมของมันยังอยู่ในสภาพอันดีอยู่ ข้าพเจ้าเห็นด้วยกับพรานเหล่านั้นแล้วก็กล่าวว่า เราแอบเฝ้าดูมันเงียบๆที่นี่ชั่วคราว บางทีเราอาจจะเห็นการเคลื่อนไหวของมันก็ได้ ดีเหมือนกันครับสินยอ ตกลงเรานั่งพักกันอยู่เงียบๆที่ริมฝั่งแม่น้ำ เวลาได้ผ่านไปโดยไม่เกิดประโยชน์อะไรนัก เราจึงฆ่าเวลาด้วยการรับประทานอาหาร มันคงอพยพกันไปหมดแล้วจริงๆซินยอ ข้าพเจ้านั่งอึ้งอยู่เล็กน้อย อย่างไรก็ตาม หากวันนี้ไม่มีมนุษย์เผ่านั้นให้เราเห็น หรือแม้แต่กองไฟที่มันจะจุดขึ้นให้เราเห็น พรุ่งนี้เช้า เราก็จะต้องข้ามไปดูให้รู้แน่ ทุกคนเห็นพ้องด้วย เมื่อตะวันส่งความร้อนรนให้บรรเทาลงเพราะเย็นมากแล้ว ข้าพเจ้าก็ลุกขึ้นชวนเงาเหยียนและเปโตรออกเดินขึ้นไปทางเหนือลำน้ำเพื่อที่จะสังเกตดูทางด้านหลังของหมู่บ้านร้างนั้น ส่วนพรานทั้งสองก็เฝ้าดูอยู่ที่เก่า เราพากันเดินขึ้นไปราวครึ่งกิโลเมตรตามชายฝั่ง ก็สังเกตเห็นด้านหลังของหมู่บ้านนั้นอย่างถนัดถนี แต่ก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง คงสงบเงียบอยู่เช่นนั้น แต่เมื่อเราเดินเหนือขึ้นไปอีกราว100 เมตร ทันใดนั้นก็ได้ยินเสียงเอะอะที่ชายฝั่งน้ำทางด้านเหนือขึ้นไป มันเป็นสิ่งหนึ่งที่ดังขึ้นอย่างตกใจและคนหวาดกลัว เสียงคน นั่นมันเสียงร้องของพวกทุคาโน ทุคาโนหรือ ใช่แล้วเซนยอ นั่นมันกำลังร้องขอความช่วยเหลือ โดยไม่มีการรั้งรอ ข้าพเจ้ารีบวิ่งออกจากพุ่มไม้ไปอย่างรวดเร็ว ข้าพเจ้าต้องการพบพวกนี้ ดังนั้นมันเป็นการดีที่สุดที่เราจะได้พบเขาในยามที่เขาตกอยู่ในภยันตราย เมื่อเราได้มาถึงเรียบร้อยข้าพเจ้าก็พบกับสิ่งที่น่าสยดสยองซึ่งอยู่ห่างออกจากฝั่งไปราว7 เมตร ภาพนั้นเป็นเรือขุดหยาบแบบเดียวกันกับที่ข้าพเจ้านั่งมา แต่ขนาดเล็ก ในเรือนั้นมีงูอนาคอนดาตัวมหึมากำลังรัดร่างของชาวอินเดียนเผ่าทุคาโนอยู่ มันเป็นการต่อสู้อย่างเอาเป็นเอาตายของชาวอินเดียนผู้เคราะห์ร้ายนั้น ทั้งๆที่เขาเกือบที่จะไม่มีหวังที่จะเอาชนะได้ เขากระชากมีดทิ่มแทงไปที่ตัวงูอย่างเปะปะไม่มีความหมายอะไร แต่แล้วเขาก็ทิ้งมีดหันมาคว้าหางงูเข้ามาเคี้ยวแล้วก็กัดหนักๆ ข้าพเจ้าไม่รู้หรอกว่างูตัวนั้นมันได้รับบาดเจ็บเพราะการกัดนั้น และมันจะคลายการรัดลง แต่ที่ข้าพเจ้าเห็นนั้น เห็นว่าชาวอินเดียนผู้นั้นอ่อนกำลังลง และหัวงู ก็กำลังชูขึ้นสูงเตรียมที่จะฉกและกลืนกินเขาอยู่แล้วอย่างดุร้าย เพราะใครๆก็รู้ ว่างูยักษ์เมื่อได้รับบาดเจ็บมันเป็นสัตว์ร้ายกาจที่สุด ในทันทีที่หัวชูขึ้น มีดสั้นในมือของเงาเหยียนก็ปลิวไปอย่างรวดเร็ว มันปักเข้าซอกแก้มแน่น งูนั้นหยุดชะงักและสลัดหัวไปมาอย่างเจ็บปวด ทันใดกันนั้นเอง เปโตรก็ประทับปืน แต่ข้าพเจ้าตบไว้ อย่ายิงเปโตรเสียงมันจะดัง แล้วก็กระโจนลงไปในน้ำโดยไม่นึกถึงอันตรายใดๆ ข้าพเจ้ารีบกระชากหัวเรือไปให้เบนเข้าตะลิ่งแล้วก็ผลักเรือออกโดยแรง เมื่อเรือพุ่งเข้าฝั่งข้าพเจ้าก็รีบว่ายขึ้นฝั่งอย่างตะลีตะลาน เมื่อขึ้นมาข้าพเจ้าก็เห็นชาวอินเดียเผ่าทุคาโน กำลังถูกลากออกจากวงรัดที่คลายออกของเจ้างูยักษ์ ส่วนหัวของมันนั้นห้อยร่องแรงเกือบขาดจากกันเพราะขวานของเปโตร เราทิ้งร่างไว้บนฝั่ง ส่วนร่างชาวอินเดียนคนนั้นยังคงอ่อนพับอยู่ เงาเหยียนจึงได้แบกร่างกลับมายังที่เราพัก พรานและเราดูจะตื่นเต้นกันมาก เมื่อเปโตรเล่าให้ฟังถึงเรื่องที่เกิดขึ้นอย่างไม่คาดฝัน เราทั้งหมดได้เฝ้านั่งดูอาการของอินเดียนผู้เคราะห์ร้ายนั้น สักครู่ก็เห็นเขาลุกขึ้นมองดูพวกเราอย่างตื่นเต้น และเปโตรก็พูดกับเขา อย่าตกใจ พวกเราเป็นมิตรและท่องเที่ยวมาเพื่อจะผูกมิตรกับทุกๆคน เราเห็นสายตาของเขาผู้นั้นมองคนโน้นทีคนนี้ทีอย่างไม่แน่ใจ สักครู่เขาก็พูดออกมา ซึ่งเปโตรแปลให้เราฟัง เขาบอกว่าเขาขอบใจ ที่ได้ช่วยเหลือเขาให้พ้นจากอันตราย เปโตรได้ถามเขาออกไปอีกว่าเขาอาศัยอยู่ในหมู่บ้านที่อยู่ฝั่งโน้นหรือ เขารับว่าอยู่ที่นั่น เราได้ให้อาหารเขากินจนอิ่มสำราญก็เป็นเวลาใกล้ค่ำพอดี และจากการคุยกันนั่นเอง เราได้รับความรู้ว่าเขาและพวกอีก 4-5 คน ได้เฝ้าสถานที่นี้ เพื่อรอการกลับมาของพวกเขา ซึ่งเดินทางไปยังเมืองสำคัญที่อยู่ในหุบเขาทางด้านเหนือต้นน้ำขึ้นไป การไปคราวนี้ ได้ไปเพื่อให้ราชินีสวมมงกุฎทองคำ และก็ทำพิธีณสถานอันศักดิ์สิทธิ์ เมื่อเราถามว่าอยู่ที่ไหนเขาก็ไม่ยอมบอก เขาบอกแต่ว่าพอเดือนขึ้นก็ลงมือทำพิธี พอเดือนมืดนั้นทั้งหมดก็จะเดินทางกลับ เพื่อรอการอพยพไปอยู่ทางตอนเหนือของภูเขา ข้าพเจ้าได้ให้เปโตรถามถึงราชินีผิวขาว เขาเล่าให้ฟังว่า ราชินีของเขารูปร่างเป็นอย่างไร ซึ่งตรงกับที่เราติดตามมาทุกอย่าง และเขาย้ำว่าทุกคนเคารพราชินีองค์ใหม่ของเขามากและไม่ยอมให้มีอันตรายใดๆเกิดขึ้นแก่ราชินีของเขาเลย เราต้องมองหน้ากันอีกครั้งหนึ่งเมื่อได้ยินเช่นนั้น แต่เขาก็ไม่รู้ว่าเรามองกันทำไม เมื่อเราถามถึงพวกของเขาทั้งหมด เขาก็ทำมือขึ้นเป็นเครื่องหมาย ซึ่งเปโตรบอกว่าประมาณ 400-500 คนแต่อยู่ลึกเข้าไปทางต้นน้ำ ซึ่งก็มีอีกมากและกระจายอยู่หลายแห่ง เราได้เจรจาขออาศัยพักอยู่กับเขาฝั่งทางโน้นเพื่อนำของขวัญอันมีค่าต่างๆให้แก่ราชินีใหม่ของเขา คราวแรกเขาอึกอัก และขอผลัดว่าไปปรึกษาพรรคพวกเขาดูก่อนแล้วจะบอก เราก็ยอมให้เขาไป พร้อมกับผ้าแพรสวยๆชิ้นเล็กๆและของบางอย่างที่เราได้เตรียมมาไว้มอบกับเขา และเพื่อมอบให้แก่เพื่อนของเขาอีก ดูเขาจะดีใจกันมาก จากนั้นเขาก็จากเราขึ้นไปทางเหนือ ไม่ช้าก็แลเห็นเรือลำที่เราลากเกยขึ้นฝั่งและพายตรงไปยังฝั่งที่ตั้งกระท่อมอยู่นั้น เราเฝ้าจับตาดูการเคลื่อนไหวของเขาตลอดเวลา จนกระทั่งหายลับไปในหมู่บ้าน และชั่วเวลาไม่นานนัก เราก็เห็นชาวอินเดียน4 คนมายืนอยู่ที่ริมฝั่งหันหน้ามาทางเรา จากนั้นเรือ2 ลำผ่านลงมาจากทางชายฝั่งทางโน้น มารับคนทั้งสี่และก็ตรงมาที่เรา อินเดียนคนที่เราช่วยไว้นั้นได้ขึ้นจากเรือตรงมาที่เรา บอกว่าผู้เฒ่าที่เป็นหัวหน้าของเขา ได้ยอมตกลงที่จะให้เราเข้าไปพักเพื่อรวบรวมของขวัญให้กับราชินีของเขาแล้ว เราทั้งหมดจึงได้พากันลงเรือไปพักอยู่ที่หมู่บ้านนั้น ด้วยความรู้สึกอันเป็นโชคดีอย่างยิ่งของเรา เราได้พักอยู่ในกระท่อมหลังหนึ่งใกล้ๆกับพวกเขาเหล่านั้น เราจะใช้เวลาคุยกันกับผู้เฒ่า และอินเดียนทั้ง5 คนนั้นเป็นการผูกมิตรให้สนิทสนมยิ่งขึ้น เพราะอย่างไรก็ตามการที่ใช้เวลาในการรอคอยนั้นกินเวลานานเกือบเดือน กว่าราชินีขาวจะลงมา ข้าพเจ้าเลยพูดกับผู้เฒ่าว่า ถ้าจะเอาของขึ้นไปกำนันให้แก่ราชินีขาวในระหว่างที่อยู่ในพิธีนั้นได้ไหม ผู้เฒ่าก็ได้ปฏิเสธทันที และก็บอกว่าไม่มีทางที่ใครจะไปที่นั่นถูก แม้จะไปมาแล้วสักครั้งก็ตาม และอาจมีอันตรายจากพวกที่ตั้งอยู่เป็นหย่อมๆก็ได้ เพราะเหนือเขตนี้ขึ้นไป จะมีพวกเผ่าของเขาอาศัยอยู่ทั่วไปหมด หากทุกคนรู้ว่าจะมีผู้มาลักเอาราชินีของเขาไปจะไม่มีโอกาสกลับมาได้เลย ด้วยเหตุนี้เอง เราทั้งหมดจึงจนใจที่จะติดตามไป ทั้งที่รู้ว่าราชินีจะกลับมาแล้วก็ไม่มีปัญหาอะไร เพียงแต่สะกดใจคอยเวลาเท่านั้น ก็จะดีกว่าที่จะเสี่ยงอันตรายขึ้นไป ตกตอนกลางคืนพวกเราจึงนั่งหารือกันถึงเรื่องที่จะทำอย่างไรจึงจะพาหญิงสาวไปได้ แต่ทุกคนก็อั้นตันใจ การลักพากันอย่างเร้นลับนั้นย่อมไม่มีหวังสำเร็จ เพราะราชินีถูกระแวดระวังอย่างดี เวลาจะไปไหนมาไหนย่อมมีองครักษ์ถือหอกคอยติดตามอยู่ตลอดเวลา อย่างไรก็ตาม ข้าพเจ้ายังมีความหวังอยู่อย่างหนึ่ง จึงได้บอกกับทุกคน ฉันมีความคิดอยู่อย่างหนึ่งอะ ซินยอมีความคิดว่าอย่างไร เราจะใช้วิธีขโมยตัวลับหลังพวกนี้ เป็นไม่สำเร็จแน่ เราต้องเอาตัวไปซึ่งหน้า เพราะฉันก็ไม่แน่ใจ ว่าราชินีขาวน่ะจะยินยอมไปกับเราโดยดีหรือไม่ หลอดอาจจะถูกอำนาจบางอย่าง ดึงดูดใจให้อยู่กับพวกนี้ตลอดไปก็ได้ นั่นเป็นเรื่องน่าคิดสินยอ พรานลาวิโตรอามาเตรกล่าวขึ้น ถ้าอย่างนั้นเราจะลักพาตัวได้อย่างไรเมื่อหล่อนไม่ยอมไปอะ โบโกต้ากล่าว คืออย่างนี้ เราลักเอาต่อหน้าพวกนั้นแหละ ลักต่อหน้า มีหวังได้ตายกันหมดซินยอ ซินยอจะทำอย่างไร เปโตรกล่าว ฉันคิดจะขุดเรือสักลำหนึ่งให้ใหญ่ขนาดบรรทุกได้สัก12 คนน่ะ คือใหญ่กว่าพวกนี้ที่ใช้กันอยู่3 เท่า จัดแจงให้สวยงาม เราขุดจากสูงต้นใหญ่แต่ทำเรือให้น้ำหนักเบาที่สุด ถากให้บาง ถากให้บาง เปโตรกล่าว ถูกละเปโตร ถากให้บาง แต่ต้องสร้างให้แข็งแรงตอนหัว สลักให้สวยงาม ตรงกลางลำมีที่นั่งยกขึ้น ทำเป็นที่นั่งอิงอย่างสวยงาม แต่เราจะสร้างให้มีลักษณะคล้ายกรงขังสัตว์ เมื่อเราเคลื่อนที่นั่งนั้นให้ต่ำลงแล้วใช้ไม้ประกอบในการขัดเล็กน้อย ที่นั่งนั้นก็จะกลายเป็นกรงขังได้ทันที นี่เราต้องเพื่อป้องกันการหนีของหล่อน ถ้าหล่อนไม่ประสงค์ไปกับเรา ข้าพเจ้าหยุดกล่าวเล็กน้อยแล้วก็กล่าวต่อไป เราบอกกับผู้เฒ่าที่เนี่ย ว่าเราจะสร้างเรือใหญ่ซึ่งเป็นที่ประทับของราชินีในการไปไหนมาไหนได้ และตอนหลังก็หาอุบายให้ราชินีลงในเรือของเราเป็นการทดลอง โดยที่เราลงไปด้วย เมื่อเรือออกจากท่าแล้ว เราก็จัดแจงกวาดเจ้าองครักษ์ทั้งสิ้นลงน้ำไป ต่อไปเนี้ยก็เป็นหน้าที่ของเรา ที่จะจัดการกับราชินีได้ เราจะลงมือทำงานกันเมื่อไหร่ล่ะสินยอ เดี๋ยวฉันจะไปคุยกับผู้เฒ่าก่อน และเมื่อเขาเห็นดีด้วยเราก็จะลงมือทำวันพรุ่งนี้เลย เรามีคนช่วยอีก4 คนแล้ว ชายผู้เฒ่ายินดีในการที่ข้าพเจ้าได้นำเรื่องนี้ไปเล่าให้เขาฟัง ดังนั้นในวันรุ่งขึ้นเราก็เข้าป่ากันด้วยขวานของเรา และของพวกนี้ทำเราให้ล้มไม้ขนาดใหญ่ได้ต้นหนึ่ง นับว่าเป็นต้นที่มีขนาดดีที่สุด เรากลับที่พักกันอย่างเหน็ดเหนื่อยหลังจากรับประทานอาหาร และต่างก็พักนอนกันอย่างสลบสลาย ส่วนข้าพเจ้าเองก็คงหลับอยู่หน้ากระท่อมนั่นเอง แต่เมื่อตื่นขึ้นตอนดึกกองไฟที่หน้ากระท่อมก็มอดลง เมื่อข้าพเจ้าตื่นขึ้นในตอนเช้าก็รู้สึกว่าอ่อนเพลียเสียยิ่งกว่าตอนเข้านอน ข้าพเจ้ายังจำได้ว่าตนเองนั้นมีแผลอยู่ที่นิ้วหัวแม่เท้า แต่ขณะนี้กลับมีแผลเป็นรอยบวมขนาดใหญ่ขึ้นที่ริมฝีปากอีก ข้าพเจ้าคงถูกผีเสื้อดูดเลือดเล่นงานเป็นแน่นอน วันรุ่งขึ้นวันนั้นข้าพเจ้าไม่ได้ไป คงนอนพักอยู่เนื่องจากอ่อนเพลียเกินไป แต่เมื่อตอนสายหน่อยข้าพเจ้าก็ค่อยมีแรงขึ้น จึงเดินไปยังกระท่อมคนเฒ่า ซึ่งบัดนี้เหลือกันอยู่2 คนเท่านั้น นอกนั้นก็ไปขุดเรือกันหมด ผู้เฒ่าเองไปไหนมาไหนไม่ค่อยได้ จะคุยกันก็ไม่รู้เรื่องนัก ข้าพเจ้าจึงใช้ภาษาใบ้ ขออนุญาตไปเดินดูอะไรต่ออะไรเล่นในหมู่บ้าน เขาพยักหน้าอนุญาตข้าพเจ้า ดังนั้นจึงได้เดินตรวจดูไปตามที่ต่างๆ และที่ข้าพเจ้าต้องการดูมากที่สุด ก็คือกระท่อมใหญ่ที่ราชินีอยู่ ประตูได้ปิดไว้แน่นหนา โดยไม่เปิดโอกาสให้เราเข้าไปได้ ข้าพเจ้าจึงจำเป็นต้องปีนดูตามช่องเล็กๆที่เจาะไว้สูงกว่าหัวคนเล็กน้อย ข้าพเจ้าได้แต่เขย่งมองเข้าไป และต้องตื่นเต้นอย่างยิ่ง เพราะภายในห้องนั้นประดับประดาไว้ด้วยเครื่องใช้นานาชนิด แม้ฝีมือจะหยาบแต่ก็มีสีสันลวดลายแปลกตา ทุกอย่างแปลกตาอย่างยิ่ง และมีบางสิ่งที่แสดงวัฒนธรรมอย่างสูงของอินเดียนเผ่าทุคาโน ข้าพเจ้าคิดว่า พวกอินเดียนนี้มีวัฒนธรรมเป็นของตนเอง และก็มีมาแล้วตั้งแต่สมัยดึกดำบรรพ์ อย่างเช่นพวกเอสเตสอินคา และพวกอื่นๆในเม็กซิโกเปรู และก็แหล่งอื่นๆและคงจะกระจายกันอยู่ทั่วไปในบรรดาเผ่าพันธุ์ต่างๆซึ่งไม่อาจจะนับได้ว่ามีกี่ร้อยเผ่า ซึ่งปรากฏอยู่ทั่วไปในแถบอเมริกากลางและก็ใต้ พวกนี้คงจะหลบหนีพวกผิวขาว ที่เข้ามารุกรานในยุคแรกๆและเข้ามาอยู่ในป่าลึก ข้าพเจ้าออกจากที่นั้นและเดินไปทั่วบริเวณ จนกระทั่งเบื้องหลังหมู่กระท่อมเหล่านั้น ได้เห็นเส้นทางแคบๆแต่ก็เป็นทางที่เรียบร้อย ตัดเข้าไปยังป่าลึกนั้น และคงจะเป็นเส้นทางได้ทางหนึ่ง ข้าพเจ้าชักปืนออกจากซองและตัดสินใจจะเดินไปชั่วโมงหนึ่ง ดูว่าจะพบอะไรบ้างหรือไม่ แต่เมื่อได้เดินไปตามทางที่ราบเรียบนั้นไปได้ราวครึ่งชั่วโมง ข้าพเจ้าก็ต้องรีบวิ่งเข้าหลบข้างทาง เพราะเบื้องหน้านั้นเป็นลานกว้างใหญ่ มีหินเอามาจากภูเขาเอามาโรยและก็ทุบราบเรียบ กลางลานนั้นมีหินก้อนใหญ่ๆ ได้วางเรียงรายกันเหมือนรูปพีระมิด สูงราว5 ฟุตเป็นฐาน และข้างบนนั้นก็มีหินก้อนหนึ่งเป็นเสมือนตึก ทาสีแดงสลับเหลือง ทางเชิญบันไดด้านขวา ทำให้ข้าพเจ้าสะดุ้งใจไม่น้อย เพราะเมื่อแลเห็นหัวกะโหลกมนุษย์จำนวนไม่น้อยเลย ที่วางเรียงกันขึ้นไว้เป็นกองพะเนิน และก็อย่างมีระเบียบ ซึ่งข้าพเจ้าคะเนว่า อย่างน้อยก็คงไม่น้อยกว่า500หัว มันเป็นหัวของใครอะ หัวกะโหลกของพวกอินเดียนเนี้ยหรือคนผิวขาวกันแน่เนี่ย แต่ที่ข้าพเจ้าหลบนั้นไม่ใช่เพราะกลัวหัวกะโหลก แต่เป็นเพราะได้มีชาวอินเดียนเผ่าทุคาโน4 คนยืนอยู่ข้างบนนั้น ในมือของเขามีหอกด้ามยาวปลายหางใหญ่ยืนอยู่ ข้าพเจ้าเฝ้าดูอยู่สักครู่หนึ่งก็ถอยหลังเข้าทางเก่า ข้าพเจ้าต้องถอนใจใหญ่และก็เดินกลับไปนั่งอยู่ที่ชายน้ำ ข้าพเจ้านั่งไม่นานนัก ชายผู้เฒ่าก็กระย่องกระแย่งมานั่งใกล้ๆแกให้ความสนิทสนมแก่ข้าพเจ้าเป็นอย่างดี เพราะข้าพเจ้ามักหาเนื้อสัตว์ต่างๆในป่าไปให้แกหลายครั้ง แกพูดกับข้าพเจ้าด้วยภาษาอินเดียนปนกับเครื่องหมายต่างๆแกถามว่าข้าพเจ้าไปถึงไหนมา ข้าพเจ้าก็เอาไม้ขีดบนพื้นทรายข้างหน้า แกว่าไปที่ไหนมาบ้าง แต่ข้าพเจ้าก็ขีดทางที่ตรงไปอย่างที่ข้าพเจ้าไปพบเห็นนั้นทิ้งไว้ แล้วทำเครื่องหมายว่าทางนั้นไปไหน แกก็ชี้มือขึ้นไปที่ดวงอาทิตย์ โยกตัวยักไหล่ และเอามือสับที่คอ ซึ่งวิธีการพูดของแกนั้นทำให้เข้าใจได้เราๆว่าทางนั้นไปสู่สถานที่ซึ่งทำพิธีบูชาดวงอาทิตย์ และตัดคอคนบวงสรวง แกทำท่าของแกให้ดู ว่าแกเองแต่ก่อนก็เคยกินคน เคยฆ่าคนผิวขาวที่ล่วงล้ำเข้าไป และพวกเผ่าทุคาโนทุกคนสมัยนั้นทุกคนกินเนื้อคน แต่เดี๋ยวนี้จะกินเมื่อถึงคราวที่ทำพิธีบูชาดวงอาทิตย์เทพเท่านั้น ราชินีองค์หลังๆนี้ไม่ต้องการให้แกกิน ทุกคนจึงไม่กล้ากินอีก ต่อไปนานๆเข้าก็เลยไม่กิน ก็จบลงไปแล้วครับ กับราชินีขาวแห่งโอริโนโกในตอนที่2ครับ ก็เอาไว้ติดตามรับฟังในตอนต่อไปในคลิปหน้าครับ คลิปนี้ปักหมุดก็ต้องลาไปก่อน ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขทุกท่านครับ สวัสดีครับ